าย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ซึ่งภัตตาหาร
ซึ่งภัตตาหาร
พร้อมพร้อมทั้งสิ่งของ
พร้อมทั้งสิ่งของ
ที่เป็นบริวาร
ที่เป็นบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระสงฆ์ผู้เจริญ
แด่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอตั้งจิต
ขอตั้งจิต
อุทิศส่วนบุญ
อุทิศส่วนบุญ
ส่วนกุศลนี้
ส่วนกุศลนี้
ไปให้แด่
ไปให้แด่
บรรพชนทั้งหลาย
บรรพชนทั้งหลาย
ผู้ล่วงลับไปแล้ว
ผู้ล่วงลับไปแล้ว
ตลอดถึง
ตลอดถึง
ญาติสนิทมิตรสหาย
ญาติสนิทมิตรสหาย
ผู้ล่วงลับไปแล้ว
ผู้ล่วงลับไปแล้ว
ตลอดถึง
ตลอดถึง
เจ้าที่เจ้าทางทั้งหลาย
เจ้าที่เจ้าทางทั้งหลาย
เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
ตลอดถึง
ตลอดถึง
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
ขอจงได้รับ
ขอจงได้รับ
ซึ่งส่วนบุญ
ซึ่งส่วนบุญ
ส่วนกุศลนี้
ส่วนกุศลนี้
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้อุทิศไปให้นี้
ได้อุทิศไปให้นี้
ถ้าตกทุกข์
ถ้าตกทุกข์
ก็ขอให้พ้นจากทุกข์
ก็ขอให้พ้นจากทุกข์
ถ้ามีความสุขอยู่
ถ้ามีความสุขอยู่
ก่อนหน้านี้แล้ว
ก่อนหน้านี้แล้ว
ก็ขอให้มีความสุข
ก็ขอให้มีความสุข
ยิ่งยิ่งขึ้นไป
ยิ่งยิ่งขึ้นไป
ตลอดกาลและนานเท
ติลอดกาลนานเทิน
น สา
สาธุ สาธุ
สาธุ
สาธุ